อือฮึ
แต่ตอนนี้ญาญ่าอาจจะยังไม่ต้องซักผ้าเองแต่ในอนาคตมันอาจจะต้องซักผ้าหรือเปล่า
ไม่นะ แต่หนูก็คงเป็นคนเลือก
เออ
เสมอไปแน่นอนค่ะอือฮึ
เออ ยกหน้าที่นั้นให้พี่แบร์เลยเหรอ
ให้ พี่ๆที่บ้านค่ะ
อ๋อ
หนูเลือกเก่งอะ
เออ
ขออันนี้อันนี้นะคะอะไรอย่างนี้
เออเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ทำไม่ได้เลยไง
ทำได้ค่ะทำได้แน่นอนค่ะแต่ว่าแค่ด้วย
โอ๊ย
ไม่เคยอยู่บ้านเลย
อ่า
ก็เลยแบบมอบหน้าที่นี้ให้กับคนในบ้านแทนค่ะอือฮึ
อ่ะอย่างนี้ถ้าในอนาคตเนอะถึงวันที่แบบต้องไปอยู่ด้วยกันสองคนแบบเนี้ย
ค่ะ
ใครจะรับหน้าที่ <laughs> ใครจะรับหน้าที่ทำตรงนี้เออคุยกันยังหมากคิมเขาก็จะแบบคนหนึ่งไม่ล้างจาน
อ๋อเหรอ
พี่หมากก็ต้องล้างจานคิมเบอร์รี่ไม่ล้างจานอะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ของเราเรายังไงเราวางแผนไว้ยัง
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
เออ
yeah
เออ
แค่ต้องเรียนรู้
<laughs>
<laughs> เฮ้ยหนูทำอาหารเก่งนะ
อ่า
อ่ะฮะ
เออ
อย่างอื่นไม่ค่อยเก่งค่ะ
<laughs>
แต่ทำอาหารเก่งมาก แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นคนเลือกเสมอ เป็นคนไปช้อปปิ้งค่ะ yes <gasps> หน้าที่ไปใช้ตังค์
อ่า
อือหือเป็นผู้บริโภค
ก็คือไปซูเปอร์มาร์เก็ต เออที่เหลือปล่อยให้พี่ณเดชน์ทำละกัน
ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่
ได้แหละ
<laughs> ได้ค่ะเขาพวกเราเป็นพวกแบบสมองแบบไวค่ะ ถ้าต้องทำจริงๆทำได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าmodern day woman แบบเราออกไปทำงานเกือบทุกวันจริงๆอะค่ะ ก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ได้มีเวลาแต่เรามี taste ที่ specific มากๆ เราต้องกลิ่นนี้คุณภาพนี้เท่านั้น
อ่าคุณภาพสำคัญ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะอือฮึ
อันนั้นตอนนี้วางแผนไปถึงไหนแล้วเรื่องงานแต่งงานอัปเดตทุกวันเลย
ค่ะ ก็หลังจากที่ได้สัมภาษณ์ก็คุยกันในระดับหนึ่งแต่อย่างที่บอกค่ะแบบค่อนข้าง schedule แน่นมากๆมากๆก็เลยแบบยังไม่อยากทำให้ทั้งย่าและพี่ณเดชน์เครียดไปมากกว่าเดิมเพราะว่างานเยอะมากตอนนี้ก็เลยแบบยังไม่ได้วางแผนอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคิดในใจแล้วนะว่าแบบถ้าวันนั้นมาถึงซึ่งยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราต้องสวยเราต้องแบบเลือกแล้วว่าชุดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออ เออ
<laughs> ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่
มันยังเป็นรายละเอียดเล็กๆอยู่
ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยค่ะ
ยังไม่ <laughs> เอออย่างตอนนี้เองเพื่อนเพื่อนสนิทเราก็กำลังจะแต่งเนอะแล้วคิมก็กำลังจะแต่งด้วยมีแบบไปศึกษาข้อมูลอะไรจากงานเขาทั้งสองคน
like zero ค่ะ ทุกคนก็บอกว่าแบบถ้าเมื่อไหร่ที่พร้อมค่อยค่อยเริ่มเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใช้เวลาแล้วก็ใช้สมาธิใช้แบบ ถ้าเราเริ่มแล้วทั้งหัวใจสมองเราจะไปอยู่ในจุดนั้นจุดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าแบบเมื่อไหร่ที่พร้อมค่อยเตรียม ว่าต้องใช้ระยะเวลาเยอะเตรียมงาน I don't know ไม่รู้แต่จริงๆย่ากับพี่แพรก็ไม่ได้รีบด้วยค่ะก็เลยแบบ ชิล
เออ
อือฮึ
จริงเรากลัวเครียดเหมือนคิมไหมเพราะว่าคิมอะเป็นคนที่แบบพอลงรายละเอียดแล้วเครียดเยอะมากเลย
หนูว่าไม่อะ
<laughs> ชิลๆเหรอเราสองคน
<laughs> ในระดับหนึ่งค่ะแล้วก็
เออ
ในใจมีไว้อยู่แล้วเหมือนแบบรู้ว่าแบบของคิมจะเครียดเพราะว่าเขาจัดในประเทศที่แบบไกลแล้วก็ไม่ได้มีคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแต่งจริงๆก็คงที่บ้านที่นี่แล้วก็ที่นู่นที่นอร์เวย์ก็มันไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะอือฮึ
อ่า อ่า สถานที่อะไรอย่างงี้มันก็มีไว้อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วาดฝันไว้ยังไงบ้างสำหรับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมีในหัวบ้างไหม
อืม อยากให้มันเขียวในระดับหนึ่งค่ะอยากให้อยาก
เขียว
like มีต้นไม้
อ่า
like
แล้วพี่ณเดชน์เขาก็ชอบด้วยต้นไม้ส่วนตัวเราก็ชอบด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยากให้มันแบบอบอุ่น
เออ
อยากใส่หลายชุด
เออ เอาล่ะตอนนี้จุดเข้าได้เลย
<laughs> เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน <laughs> ไม่มีในหัวเลยค่ะตอนนี้
แบรนด์อะไร เออ
like ยังค่ะยังไม่ได้อืม
มีคิดปาร์ตี้สละโสดไหมคะพี่คิมเขาบอกว่าเขารอปาร์ตี้สละโสด
โอ้ยหลังจากที่ทำของคิมแล้วย่าบอกคิมแล้วว่าขอให้เธอโชคดีตอนที่ถึงตาฉันเพราะว่าฉันเหนื่อยกับของเธอมากเลย
เออ
เพราะฉะนั้นแบบของย่าต้องแบบเต็มที่นะเพื่อน
สนุกไม่แพ้คิมแน่นอน
<laughs> ไม่รู้ของคิมยังไม่ได้จัดค่ะแต่ว่า
อ่า
ก็หวังว่าชีจะชอบ
เออคือวางแผนไว้ให้แล้ว
คือทุกคนช่วยกันค่ะแต่ว่าเหมือนแบบเพื่อนทุกคนยุ่งมากๆแบบทุกคนทำงานกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกว่าจะแบบลงตัวในแต่ละ detail แล้วคิมก็จะเป็นเหมือนว่าพายกระซิบอยู่ข้างๆแบบ I want this อยากได้อันนี้อยากได้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนแผนทุกๆอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างระแวงเราเหมือนกันว่าเราจะเซอร์ไพรส์อะไรเขาระแวง
No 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 ไม่ระแวงค่ะ
เราตัวตึงเข้าตัวตึงทั้งพี่ณเดชน์แล้วก็ญาญ่าเลยใช่ไหมในการจัดงาน
อืม
ตึงไม่เข้าใจคำว่าตัวตึง
<laughs>
เป็นคนแบบ
พ่องาน
เออเป็นพ่องานแม่งานเป็นคนแบบคิดนู่นคิดนี่โปรเจกต์
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเป็นไม่เคยคิมคือคนแรกที่ชวนย่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวไม่เคยเป็นเพื่อนเจ้าสาวแบบจริงจังของกี้แบบไม่ได้ครั้งแรกยังไม่ตัวตึงยัง ค่ะ
แต่ว่าคิมเจองานนี้ต้องว้าวแน่ๆใช่ไหม
<laughs> I hope so หวังว่าค่ะ